เดี๋ยวเฮ้ยน้องพรุน อร่อยมากเลยลูกสุดท้ายแล้ว แกะเลย
เป็นเพมทำอะไรอยู่ครับ
ฮะถามได้ทำอะไรดูสิดูนี่ก็กินเยลลี่ลูกตาอยู่ไง
เยลลี่ลูกตา มันคืออะไรครับ
โอ้ยน้องพรุนไปอยู่ที่ไหนมาโอ้โหเยลลี่ลูกตาเขาดังกันทั่วบ้านทั่วเมืองนี่ไงเยลลี่ลูกตามันก็จะเป็นเยลลี่แบบนี้และข้างในก็จะมีไส้เดี๋ยวกัดให้ดู นี่ไส้เปรี้ยวๆแบบนี้ ไม่เคยกินเลยเหรอ
ผมไม่เคยกินเลยครับแล้วมัน อร่อยไหมครับ
โอ้โหอร่อยมากขอบอกไส้มันก็จะเปรี้ยวๆส่วนตัวเยลลี่มันจะหวานๆอร่อยมาก
เฮ้งั้นผมขอกินนิดนึงได้ไหมครับ
อ่ะ จุยอ่ะ เสียใจด้วยนะน้องคุณมันหมดแล้วอ่ะ
โอ้ ว้าวอดกินเลย ยังไม่เคยกินสักครั้งเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจไปเดี๋ยววันหลังพี่สั่งให้ เกือบโดนแย่งแล้วไหมล่ะ
ขอบคุณครับ โอ้ลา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  นี่มันอะไรครับเนี่ย เฮ้ย นี่มัน เยลลี่ลูกตาที่พี่พิมกินเมื่อเช้านี่นา มีตั้งเยอะเราขอกินบ้างดีกว่า
คอมันแห้งจังเลยเนี่ยกินน้ำดีกว่า เฮ้ยน้องคุณทำอะไรอ่ะ
พี่พิมนี่มันเยลลี่ลูกตานี่ครับมีตั้งเยอะผมขอหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ย อันนี้กินไม่ได้น้องพรุน
อ้าวทำไมล่ะครับพี่พิมพ์มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่แบ่งกันเลย
แม่น้องพรุนไม่ใช่อย่างนั้นคือมันมีเยอะจริงแต่ว่าที่กินไม่ได้เนี่ยมันเพราะว่า แป๊บนึงนะสายเข้า ใครเนี่ย อ๋อนิตานี่โทรมาทำไมตอนนี้ ฮัลโหลฮัลโหลนิตาเหรอ เออนิตานิตา อ๋อเยลลี่ลูกตาเหรอเออสั่งมาแล้วสั่งมาแล้วก็พรุ่งนี้เจอกันไม่ใช่เหรอเดี๋ยวเอาไปให้เอากี่ลูกเอากี่ลูก แหมถามเพราะว่าฉันมีเยอะนะสิ เออเอาตกลงเอากี่ลูก สองลูก ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคได้
ให้เพื่อนกินแต่ไม่ให้น้องกิน พี่พิมพ์ใจร้าย
เอาแล้วเรื่องนั่นเหรออ๋อได้คงลำบากเดี๋ยวไปช่วยดูเดี๋ยวช่วยดูได้ เดี๋ยวส่งไปให้ นี่น้องพรุนห้ามกินเยลลี่ลูกตานะอย่าให้รู้ว่ากินนะเข้าใจไหม ได้เดี๋ยวดูให้
มีตั้งเยอะขนาดนี้ ทำไมต้องงกด้วย ขอกินลูกหนึ่งแล้วกัน เฮ้ หน้าตาดูน่ากินจังเลย โอ้โห ทำไมเยลลี่ลูกตามาถึงอร่อยขนาดนี้เนี่ย มีหน้าล่ะพี่พิมถึงได้ชอบกิน นี่มันอร่อยมากเลยนะเนี่ย อร่อยสุดๆ ขออีกลูกหนึ่งแล้วกันนะ อร่อยมากเลย ขออีกสักลูกดีกว่า เอ้ย เจ้ย นี่เรากินหมดโหลเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย นุ่ม โอ๊ยปวดท้องสงสัยจะกินเยอะเกินไปไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า
โอ้โหจะไปลืมได้ยังไงไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม ฮะ โอ้โห แน่อยู่แล้วสิต้องเป็นของแท้ฉันไม่เอาของปลอมไปให้เธอหรอกเพราะมันอันตรายไงล่ะ เจ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันหายไปหมดเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะวางก่อนนะ เฮ้ย เยลลี่ลูกตาของปลอมมันหายไปไหนหมดอ่ะ อ๋อสงสัยแม่เอาไปทิ้งแล้วไงเห็นเมื่อเช้าบอกว่ามันอันตรายจะเอาไปทิ้งอยู่ ดีแล้วนะเนี่ยโชคดีที่เราเตือนน้องพรุนนะว่าไม่ให้กินไม่งั้นถ้าน้องพรุนกินเข้าไปนะโอ้โหสยอง เฮ้ยเยลลี่ลูกตาของปลอมเนี่ยมันร้ายกาจมากเลยเนี่ยกินเข้าไปเนี่ยจะเป็นอาหารเป็นพิษถึงขั้นท้องเสียอ้วกเป็นลมหมดสติถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลหรือว่าถ้ากินเยอะๆนะช็อกได้เลยมั้งเนี่ย <laughs> โอ๊ยไปดีกว่า โอ๊ย มันมาอีกแล้วเนี่ย
โอ้ อะไรกันเนี่ย สามรอบต่อกันเลยเหรอเนี่ย โอ๊ย นี่อะไรกันเนี่ย
น้องพูน
นี่เราท้องเสียหรือเปล่าเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยน้องพลหนูเป็นอะไรหนูเป็นอะไรบอกแม่เร็ว
ผมท้องเสียนะจะอ้วกแตกด้วยครับอ้วกไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแสดงว่าต้องไปกินอะไรผิดมาหนูไปกินอะไรมาเนี่ย
ผมกินเยลลี่ลูกตาครับ
เยลลี่ลูกตา เยลลี่ลูกตาที่อยู่ในโหลเหรอ
ครับ
อุ้ยอันนั้นมันของปลอมแม่บอกให้พี่พิมพ์เอาไปทิ้งแล้วนี่ห้ามใครกินพี่พิมพ์ไม่ได้บอกเหรอ
พี่พิมพ์บอกแล้วครับ
เสียงโวยวายอะไรกันคะเคม เฮ้ย น้องพูนเคมุนน้องพูนเป็นอะไรคะเนี่ยน้องพิมพ์น้องพูนกินเยลลี่ลูกตาปลอมเข้าไปเนี่ยอาการหนักมากเลยไม่รู้กินไปกี่ลูกก็ลูก
กินเยลลี่ลูกตาเข้าไปเยอะ แสดงว่าก็หมดโหลเลยสิคะแค่มูล10 กว่าลูก
ฮะกินไป10 กว่าลูกหมดโหลเลยเหรอลูก
ผมขอโทษครับแม่พอดีว่าผมคิดว่าพี่พิมหวงเลยลองกินหนึ่งลูกแต่กินเพลินกินไปกินมาหมดโหลเลยครับ
น้องพูนน้องพูนน้องพูนน้องพิมช่วยด้วยแล้วไปโรงพยาบาลแล้ว
ได้ค่ะไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลเดี๋ยวหนูไปเตรียมของให้นะคะ
โอ้ยน้องพูนเนี่ยดีนะโชคดีที่รอดมาได้กินเข้าไปเยอะขนาดนั้นนะถ้าไปโรงพยาบาลไม่ทันนะถึงแก่ชีวิตแน่เลยนี่หมอล้างท้องนะไม่งั้นไม่รอดนะลูก
เฮ้ยน้องพุนนี่เข้าใจหรือยังว่าพี่พิมพ์ห้ามกินเพราะอะไร ผมขอโทษครับพี่พิมพ์ต่อไปผมจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแล้วครับผมจะเชื่อฟังพี่พิมพ์ครับ
ดีลูก
ว่าแต่ว่ามันอันตรายขนาดนี้ทำไมพี่พิมพ์ถึงจะเอาไปให้เพื่อนพี่พิมพ์ล่ะครับ
แหมนอกจากจะขโมยกินเยลลี่ลูกตายังแอบฟังพี่คุยโทรศัพท์กับเพื่อนอีกเหรอ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังที่คุยกับพี่นิตานะก็คือตอนนั้นน่ะที่พี่คุยอ่ะพี่ไม่ได้บอกว่าจะเอาของปลอมไปให้คือพี่จะสั่งของแท้มามันจะมาส่งพรุ่งนี้และเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะพี่จะเจอกับพี่นิตาก็เลยจะเอาไปให้เป็นของแท้โธ่ใครจะเอาของปลอมไปให้ล่ะก็รู้อยู่ว่ามันอันตรายอีกอย่างนะของแท้น่ะพี่ก็สั่งมาเผื่อน้องพุนแล้วด้วย5 ลูก
ไม่เอาเยลลี่ลูกตาผมไม่กินอีกแล้วผมไม่กินอีกแล้ว ออกไปเยลลี่ลูกตา
ไม่ใช่อาจจะ นี่มันของจริงไงที่พี่พิมพ์จะสั่งให้ ช่างมันเถอะไม่ต้องกินงั้นเดี๋ยวพี่พิมพ์กินเอง